สวัสดีค่ะ มาแกะกล่องเครื่องมินิโอโซนค่ะ เป็นโอโซนร้อนแบบพกพาค่ะ เป็นแบบ Home Use นะคะ เอาไว้สำหรับทำทรีทเมนต์ง่ายๆที่บ้านค่ะ อุปกรณ์ในกล่องค่ะ ก็จะมีก้านพ่นโอโซนนะคะ มีตัวเครื่องค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นกระบอกสำหรับใส่สมุนไพรค่ะ ด้านบนค่ะ เป็นช่องสำหรับเติมน้ำค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นช่องดูระดับน้ำนะคะ เช็คสายไฟเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ จากนั้นเติมน้ำได้เลยค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ จากนั้นนำท่อโอโซนค่ะมาต่อกับตัวเครื่อง กดให้แน่นเลยค่ะ เสียบปลั๊กค่ะ แล้วก็กดเปิดเครื่องได้เลย ตรงปลายท่อนะคะ สามารถหมุนปรับได้ค่ะ จากนั้นรอจนน้ำเดือดค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นค่ะ จะมีละอองโอโซนนะคะ พ่นออกมาจากปลายท่อค่ะ เราสามารถปรับหมุนตรงปลายท่อนะคะ แต่ระวังมือนิดนึงนะ เพราะว่าโอโซนค่อนข้างร้อนค่ะ ทิ้งระยะห่างของการทำทรีทเมนต์นะคะ จากละอองน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุตค่ะ การใช้โอโซนนะคะ จะนิยมใช้ก่อนทำทรีทเมนต์บำรุงผิวค่ะ เป็นกระบวนการในการเปิดผิวค่ะ ความร้อนของโอโซนนะคะ จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตใต้ผิวหนังค่ะ ทำให้รูขุมขนเปิดกว้างขึ้น และเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพแล้ว หลุดออกได้ง่ายขึ้น ช่วยให้ผิวคุณมีความชุ่มชื่นและดูอ่อนเยาว์ค่ะ